สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้นะครับตามคำเรียกร้องของเพื่อนๆนะครับ ให้เอ็ดมาอัปเดต น้ำหอมที่ชื่นชอบ จริงๆแล้วก็อย่าเรียกว่าอัปเดตเลยก็ ครั้งที่แล้วรีวิวไปแบบประมาณ สิบยี่สิบ ขวดเนาะอันนี้ก็จะ scope มาแต่อันนี้คือเลือกว่าถ้ามันหมดแล้วก็จะซื้อต่อไปนะครับ ถ้ามันยังผลิตต่อก็จะซื้อต่อไป จริงๆอ่ะอยาก down ลงเหลือห้าขวดนะ แต่คนมันเยอะอ่ะมัน อย่ามาง่ายโอเคไหมก็เหลือเจ็ดขวดละกันคือถ้ามันตัดเหลือห้าขวดเนี่ยมันเจ็บหัวใจมากเลยแม่จะทำอย่างนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่า ของมันต้องมีจริงๆอันนี้คือตัดตัดทั้งหมดเลยนะที่มีมายี่สิบกว่าขวดเนี่ย เหลือเจ็ดขวดว่าถ้ามันหมดก็จะซื้อต่อแต่เอสปกติเป็นคนใช้น้ำหอมไม่มีวันหมดหรอกเพราะว่าก็จริงๆไม่ไม่ไม่ใช่เป็นคนใช้น้ำหอมกลิ่นเดียวเนาะไม่รู้ว่าคนที่ดูเอสอย่างเงี้ยคนอื่นเป็นหรือเปล่าคือ ส่วนมากเอสจะไม่ซื้อไซส์ใหญ่เลยจะซื้อไซส์ใหญ่สุดก็คือห้าสิบมิลลิลิตรน้อยมากที่จะซื้อร้อยมิลลิลิตรเพราะว่าจะเป็นคนใช้น้ำหอมไม่ค่อยหมดแล้วก็จะเปลี่ยนการใช้น้ำหอมไปตามอารมณ์ ของแต่ละวันเนาะว่าโอ้ยวันนี้เมนมาวันนี้แบบอารมณ์อย่างนี้วันนี้อารมณ์แบบคือ เป็นคนแบบเหมือนไบโพล่าเล็กๆนึงไม่ใช่ไบโพล่าสิมันต้อง quarter polar แล้วล่ะคือมีสี่ห้าอารมณ์ในวันเดียวกันคือบางขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเหมือนผู้หญิงแก่แบบหมดวัยประจำเดือนเนาะก็ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เออจะใช้น้ำหอมเปลี่ยนไปตามอารมณ์ของแต่ละวันแล้วก็การแต่งตัวแล้วก็ attitude ของแต่ละวันนะคะว่าประมาณยังไงแต่ว่า หลักๆแล้วอ่ะเอ็ดส่วนตัวเป็นคนไม่ชอบน้ำหอมที่กลิ่นแรงๆชอบเป็นประมาณกลิ่นที่แบบว่า fresh แล้วก็ fruity floral ก็เหมือนประมาณว่ากลิ่นผลไม้ดอกไม้กลิ่นแบบ fresh fresh อะครับคือเหมือนแบบกลิ่นหน้าสปริงหน้าอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนชอบน้ำหอมสไตล์ กลิ่น citrus กลิ่นมะนาวกลิ่นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยแต่บาง ดอกไม้บางชนิดอะเราชอบเวลาเราดมแต่พอเราฉีดปวดหัวเป็นไหมไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่เราอะเป็นเพราะเราจะเอ็ด เออเป็นเซลล์ขายน้ำหอมด้วยเนาะแล้วก็ ฉีดแม่งทั้งวันบางทีก็ปวดหัวเพราะว่าแบบคือเป็นคนแบบเป็นคนจมูกดีมากและสามารถแบบ differentiate กลิ่นได้ว่าโอเคสมมติใครเดินผ่านมาเรารู้เลยว่าคนนี้ใช้น้ำหอมอะไรเพราะว่า อาจจะเป็นความชอบด้วยแล้วจมูกเป็นจมูกหมาด้วยเนาะแบบกลิ่นแบบดมดมเหมือนเหมือนจมูกหมาอะไรเงี้ยมีความสามารถส่วนตัวนะครับ ก็น้ำหอมอย่างที่บอกไปว่าเอจะชอบกลิ่นที่เป็นค่อนข้างจะ citrus floral fruity ไม่ชอบกลิ่นที่เป็นแบบกลิ่นแรงๆแบบแบบเหมือนกลิ่นพวก oud พวกเปลือกไม้แรงๆอะไรเงี้ย จะไม่ค่อยชอบจะไม่ค่อยโดน จะชอบกลิ่นแบบสวนๆพืชๆดอกไม้มะนาวมะนาวอะไรเงี้ยจะชอบประมาณนี้ก็ที่คัดมาก็เหลือ เจ็ด ขวดนะ ไปเริ่มที่ขวดแรกก่อนเลย วันนี้ก็ดูใส่ Twilly นะคะของแบรนด์ Hermes แต่งตัวเหมือนคนขาย Hermes เลย ขวดแรกก็ Hermes Kelly นะครับ ใครที่ติดตามเอ็ดมาจะรู้อยู่แล้วว่าเอ็ดเป็นแฟนกระเป๋า Kelly เป็น number one bag in my life นะครับ ก็เพราะฉะนั้นไอ้ขวดเนี้ยตอนแรกอะที่ซื้ออะจริงๆอะมันก็หอมนะ แต่แต่ที่ซื้อเลยแบบไม่ได้ดมเลย เพราะว่าดีไซน์มันมีไอ้นี่เนาะตัวแบบ crochet แล้วก็มันมีล็อกเหมือนไอ้ตัวนี่เลยกระเป๋า Kelly เนาะเราก็แบบเห็นขวดดีไซน์ขวดเราก็บอกขวดนี้ต้องโดนแล้วนะเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันออกมาในตอนปี สองพันแปด นะครับ โดยดีไซเนอร์ก็คือจองคอเดียเอเลนานะครับ เขาได้inspiration จากกลิ่นเนี้ยมาจากการไปเยี่ยมเยียนโรงงานผลิตหนังของ Hermes นะครับ แต่ว่าตอนแรกอะที่เอ็ดยังไม่ได้อ่าน info ของเนี้ย เอ็ดดมไม่เจอกลิ่นหนังเลยนะ รู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นผลไม้ แล้วก็มีtouch ของดอกไม้เล็กๆ คือดมแล้วมันมันมันเป็น fruity มากกว่า floral อ่ะ ก็คือเป็นเป็นกลิ่นผลไม้นะ ก็คือ พอตอนเนี้ย จะบอกว่าที่มีทุกกลิ่นอ่ะกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ชอบที่สุด แล้วก็ใช้มาประมาณแบบเออ อันนี้น่าจะขวดที่สองที่สามแล้วมั้งอะไรเงี้ย เออ ก็ชอบมากนะครับ ใครสังเกตนะครับ ใครชอบกลิ่นแบบประมาณว่าสดสดกลิ่น fresh fresh อย่างเงี้ย ให้สังเกตจากขวดดีไซน์ขวด ถ้าน้ำมันจะเป็นสีใสๆอย่างเงี้ย มันจะเป็นกลิ่น fresh หมายถึงว่าคนที่ไม่มีไอเดียเรื่องน้ำหอมอย่างนี้เลยนะ เวลาเข้าไปในเคาน์เตอร์มันจะมีแบบประมาณร้อยล้านขวดใช่ไหมเราจะงงนิดนึง แต่ว่าเราสังเกตจากสีได้เลย ถ้าเป็นสีขาวๆ น้ำเป็นใสๆอย่างเงี้ย มันก็จะค่อนข้างกลิ่นจะ fresh กลิ่นมะนาวเนาะ แต่ถ้าน้ำเป็นสีชมพูชมพูมันจะออกหวานๆหน่อย ถ้าเป็นสีเขียวๆ สีเหลืองๆ มันก็จะออกแบบ garden garden หน่อยเนาะ แต่ถ้าเป็นสีดำสีมืด สีม่วงทึบเลยพวกนี้ก็คือกลิ่นแรงกลิ่นแบบดมแบบเออคนแขกอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือแบบ การเลือกน้ำหอมง่ายๆเนาะว่าถ้าเราชอบอย่างไงอะเราก็ไม่ต้องอย่างเอสอย่างเงี้ยแทบไม่ต้องไปเปิดดูอย่างพวก Jo Malone ใช่ไหมคะเห็นพวกดำๆใช่ไหมเอสไม่มีเลยคือดมไม่ได้เลยเพราะกลิ่นมันจะแรงไปสำหรับเอสเอสไม่ชอบกลิ่นพวกนั้นเนาะเราก็จะไม่เปิดดมดูเลยเพราะเพราะว่าดีไซน์น้ำหอมมันเป็นเหมือน International etiquette ไปแล้วว่าโอเคถ้าขวด หมายถึงว่าสีของขวดอะดีไซน์ยังไงกลิ่นมันก็จะไปทางทิศทางนั้นอะไรประมาณนี้อันนี้เป็น trick ง่ายๆในการเลือกน้ำหอมสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีแบบประสบการณ์การซื้อน้ำหอมเลยเนาะไม่รู้ว่าออกว่าอะไรอะ Kelly Caleche ไหมไม่ Caleche ไม่รู้ว่าว่าออกอะไรอันเนี้ยขวดเนี้ยเออคือมันจะเป็นกลิ่น top note นะครับก็จะมี jasmine ก็คือดอกมะลิของเรานี่เองแล้วก็ ดอกกุหลาบแล้วก็ดอกมิโมซานะครับก็ หอมอ่ะเออชอบมากเลยอ่ะเขาบอกว่ามันจะ target สำหรับผู้หญิงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ที่แบบเหมือนผ่านประสบการณ์ผ่านสไตล์ผ่าน ผ่านโลกมาแล้วอะกล้านโลกมาแล้วระดับหนึ่งเนาะก็จะชอบกลิ่นนี้แต่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับเราในอายุ สามสิบห้า มากเลยเพราะว่ามันคือ elegant สวยแบบไฮโซผมยาวมีนมแบบมีสโพกอะไรเงี้ยผ่านการมี สามีมาแล้วอะไรเงี้ย เออมันดีนะเราชอบมันรู้สึกว่ามันแบบ classy ฉีดเลยดีกว่าวันนี้ ยังไม่ได้ฉีดอะไรเพราะจะมารีวิว ชอบแล้วมัน fresh มากมัน fresh มัน fruity แต่มันก็มีกลิ่นแบบ touch เล็กๆของกลิ่นแบบ leather ของ Hermes ที่แบบมีความ หอมและไฮโซมากก็กลิ่นนี้แนะนำมากๆจะหาซื้อยากนิดนึงเพราะหลังๆไม่ค่อยเห็นแล้วเนาะเพราะว่ามันออกมานานแล้วว่ามันออกมาสิบสองปีแล้วแต่ว่าเราต้องไปซื้อเก็บไว้แล้วล่ะเพราะกลัวมันหมดเพราะว่า I need to have it until the end of my life คือชอบมากอันนี้เป็นกลิ่นที่แบบอันดับหนึ่งที่ชอบในชีวิตนะครับมาตัวที่สองเลย เอารีวิวเป็นแบรนด์ไปนะครับโอเค ขวดที่สองเป็นแบรนด์เดิมนะครับ Hermes ก็ Le Jardin de Monsieur Li นะครับก็คือเป็นกลิ่นสวนของมิสเตอร์ลีนะครับได้ inspiration มาจาก Chinese Garden เนาะก็สวนคุณมิสเตอร์ลีนะครับ หอมมากมีกลิ่นแบบมันค่อนข้างแบบ fresh ใช้ได้แบบ summer เอชอบใช้อันเนี้ย summer spring autumn คือแบบ วันที่รู้สึกว่า อยากมีความแพงอะส่วนมาก สมส่วนมากนะที่ที่ดมลูกค้าที่มาใช้จะเป็นผู้หญิงผมบลอนด์ประสบความสำเร็จแล้วอายุ สี่สิบ up คือ แต่เราว่ากลิ่นมันแบบ sophisticated แบบไฮโซยิ่งกว่าขวดนั้นอีกกลุ่นขวดนี้จะเป็นแบบหญิงสาวเนาะแรกแรกแบบหลังแรกแย้มมาแล้วนิดนึงแต่อันนี้คือเป็นเป็นผู้หญิงที่แบบประสบความสำเร็จ ด้านการงานมาคิดถึงเวลาใช้ใช้ขวดเนี้ยคิดถึงคุณหมอจีแห่งเรื่อง A World of Married Couple คือชีอ่ะเป็นแบบ ขวดนี้เลย เด็ดมากนะครับกลิ่นของส้มจี๊ดนะครับ Vegetal แล้วก็ Wet Stone นะครับแล้วก็มี touch ของกลิ่นมะลิซึ่ง โดดอยู่นะ เออ เอสอาจจะชอบกลิ่นมะลิด้วยแต่มันไม่ใช่มะลิไทยแบบ <laughs> มะลิพวงมาลัยอะไรเงี้ยไม่ใช่อันนั้นปวดหัวนะ อันนี้มันแบบมันแค่เป็นติ่งนิดเดียวอะแล้วผสมกับ Vigatal แล้วก็แบบพวก garden อย่างอื่นด้วยมันทำให้กลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นไฮโซแล้วใช้ เอ็ดว่าไปใช้เมืองไทยก็โอเค แต่เมืองไทยอาจจะเป็นหน้าหนาวเมืองไทยอะไรเงี้ยน่าจะแบบ คือไม่รู้ว่าอยากให้แบบมัน กล้องมัน trans transfer กลิ่นได้จริงๆมันแบบไปลองดมที่เคาน์เตอร์ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นกลิ่นที่ ให้อันดับสองเลยละกันสองขวดนี้ จริงๆแล้ว Jardin Edition เนี่ยเอ็ดมีเกือบทุกขวดเลยนะครับ มีทั้งแบบ กลิ่นทะเลกลิ่นสวนอื่นกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมีกลิ่นเดียวที่ไม่มีก็คือลากูน่าก็คือล่าสุดเอ็ดไม่ค่อยชอบก็เลยเฉยๆก็เลยไม่ได้ซื้อแต่นอกนั้นคือมีมีทุกขวดเลยของของ Edition Le Jardin เนี่ยครับมันหอมมากถูกจริตมากชอบเลิศ ต่อไป ไปที่แบรนด์ Jo Malone ละกันมีขวดเดียว คือ Jo Malone เนี่ยเป็นกลิ่นที่เอ็ดอะ ชอบมากขวดหนึ่งเหมือนกัน อันดับสามละกันรองจากอันนี้เพราะว่า คือมัน มันเป็นโคโลนเนาะแต่ความติดทนนานอะนานมากคือเอ็ดก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาถึงใช้ถึงโคโลนจริงๆ ถ้าเรียกว่าโคโลนอย่างเงี้ย essential oil ที่อยู่ในน้ำหอมอะมันจะน้อยมากจำไม่ได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เนาะจำไม่ได้แล้วเพราะว่าเคยเรียนมานานแล้ว แต่ว่ากลิ่นอันเนี้ยติดนานหลายชั่วโมงมากก็คือแบบมันเทียบเท่ากับ Eau de Parfum เลยนะเอ็ดเอ็ดให้เพราะว่าเอ็ดว่าเขาติดดี แต่ว่า Jo Malone เอ็ดก็ลองมาหลายกลิ่นชอบหลายกลิ่นเหมือนกันถ้าคือมีหลายกลิ่นมาก แต่ว่ากลิ่นที่ชอบที่สุดก็คือกลิ่นนี้ English Pear and Fressia ที่ความประทับใจสำหรับกลิ่นนี้มากที่สุดเคยไปเจอ พี่พลอยเชอร์มานนะครับ ที่แม็กกี้ชูก็คือ มันเป็นวันอาทิตย์เนาะแล้วมันเป็น gay night แล้วเราเขาก็ไปแบบ เที่ยวกับเพื่อนเขาแหละแล้วคนมากมายอะไรอย่างเงี้ย เราชอบเขามากแล้วเรากลับจากเยอรมันเราไปเนาะแล้วเราไปเจอเขาแล้วแบบอุ้ยคนนี้แบบเป็นผู้หญิงที่สวยมาก แต่พอดูไปเอ้า she เป็นพลอยเชอร์มานนี่แล้ว she ก็แบบเหมือนดันดาแบบกำลังปาร์ตี้อยู่กับเพื่อนเนาะเราก็แบบแควฝูงชนจากข้างหน้าเข้าไปใกล้ she แล้วแบบคือแบบพี่พลอยค่ะหนูชอบพี่มากเลยอะขอถ่ายรูปรูปหนึ่งได้ไหม she ก็หยิบโทรศัพท์ไปแล้วก็จับเรา เข้าไปหน้าไปใกล้ she แล้วก็หอมแก้มเราแล้วก็แบบถ่ายแบบเราเจถ่ายเองเจรู้มุม แล้ว she ถ่ายเป็นสิบรูปแล้วยืนคุยกันแบบนานมากแล้วแบบเราแบบ เราอ่ะเป็นอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนจมูกเราอ่ะจะแยกกลิ่นได้ใช่ไหมครับเราก็บอกพี่พลอยคือ Jo Malone English Pear หอมมากคือมันเหมาะกับมันเหมาะกับตัวพี่มากและการแต่งตัวของวันนั้นคือแบบมันใช่ทุกอย่างเลยอะไรเงี้ย เราก็เลยแบบเออตายละแล้วเราก็มีกลิ่นนี้เหมือนกันแล้วพี่บอกทำไมจมูกเหมือนหมาเลยทำไมจมูกแบบจมูกเราแบบสามารถแบบแยกกลิ่นได้อะไรเงี้ยแล้วบอกอ๋อพอดีเอสเป็นหมาเนาะจมูกเราเหมือนหมา พี่เขาก็บอกว่า พี่ก็หมาเหมือนกันแต่พี่ปากหมาคือก็แบบเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากแล้วแบบเรายังจำได้ถึงวันนี้เลยว่ามันเป็นกลิ่นพลอยเชอร์มานแล้วมันแบบเออ คือวันนั้นเขาดูสวยดูหวานดูแบบ ก็ตามกลิ่นเลยนะครับ แต่อันเนี้ยเอ็ดให้ความเป็น floral ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย มันจะเป็น English pear นะครับ ก็มีผลไม้ก็คือไอ้ลูกแพรนะครับ แล้วก็ดอก freesia แล้วจะมี touch ของ patchouli นิดนึง ไอ้ patchouli เนี้ยเอสสังเกตหลาย ๆ อันแล้วว่าน้ำหอมที่มี touch ของ patchouli อย่างเงี้ยเอสจะชอบเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้า patchouli เป็น essential oil จริงๆเอสไม่ชอบเพราะมันกลิ่นแรงมาก แต่พอแบบถ้ามาผสมกับอย่างอื่นอย่างขวดเนี้ย คือมันไฮโซ มันดี มันเป็นผู้หญิงที่แบบ สวย แพง นั่งจิบแชมเปญอยู่ข้างหน้าแบบว่า Le Jardin du Luxembourg ในปารีสอะไรเงี้ย ใครลองไปชมดู ลองไปใช้ดูเพราะตอนแรก ๆ จริง ๆอ่ะต้องฉีดน้อยมากเพราะอย่างที่บอกว่ากลิ่นมันติดนานนะครับ ตอนแรกที่เอสอะเอสไม่รู้จำนวนมันนะเอสฉีดเยอะแล้วแบบ มันจะปวดหัวนิดนึง เอสจะเป็นคนที่แบบถ้าเราชอบกลิ่นดอกไม้ แต่ว่าดอกไม้บางประเภทเราดมไปนานๆแล้วมันจะปวดหัว เพราะฉะนั้นก็ฉีดให้แต่พอสวยอย่าฉีดเยอะนะครับ ก็หลักการฉีดก็ฉีดตรงนี้นี่เอสก็ฉีดแล้วก็นี้นี้แล้วก็ แต้มแค่นี้เองครับ จบไม่ต้องเยอะเพราะว่าเราอาบน้ำอะไรอยู่แล้วเนาะกลิ่นเราหอมเราเป็นผู้หญิงสวยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น
อย่าเยอะนะคะ
แบรนด์ต่อไปก็เป็นแบรนด์ที่ favorite อีกแบรนด์หนึ่งก็คือ Tom Ford ละกันโอเค เป็นนี่นะครับ Tom Ford Sole di Positano จริงๆที่ซื้ออันเนี้ยเพราะว่า ตอนนั้นไปเที่ยว Positano นะครับ แล้ว ก็เป็น เมืองเมืองหนึ่งตรง Amalfi Coast นะ ที่เราชอบมากแล้วเราก็รู้สึกว่า เออ จริง ๆอะ่ะ พอเข้าไปในร้าน Tom Ford มันก็จะมีน้ำหอมกลิ่นอย่างเงี้ยประมาณ <laughs> สิบกว่าขวดเนาะเราก็บอกเห็นชื่อ Positano เราก็หยิบมาดม แล้วเราก็แบบเออพี่เอาขวดเนี้ยแหละครับ คือหอมมาก คือดมไปแล้วมันจะมีความเป็นแบบ lemon jasmine มันจะ citrus and floral ก็คือเหมือนเหมือนมะนาวกับผลมะนาวกับดอกไม้อะคือมันเป็น combination ที่แบบว่าคือเหมือน remind เวลาที่เราแบบไปเที่ยว Amalfi Coast เนี่ยครับกับ กลุ่มเพื่อนสนิทแล้วแบบเออทริปนั้นก็เป็นทริปที่เรามีความทรงจำที่ดีนะครับ แต่จริงๆมันมีกลิ่นอามาฟี่ด้วยอย่าเอาไปรวมเอา ที่เราไปเที่ยวแถวพอซิตาโนครับ เราก็เลยรู้สึกว่าเออแถวนั้นมันปลูกปลูกไอ้นี่เยอะมากปลูกเขาเรียกว่าอะไรนะเลมอนนะครับผล ใหญ่ๆ เหลืองๆอ่ะเต็ม coast เลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออดมกลิ่นนี้แล้วมันได้กลิ่นน้ำทะเล มันได้กลิ่นแบบดอกไม้ มันได้กลิ่นแบบ citrus นะครับเออ ส่วนประกอบหลักๆนะ มันก็จะมี ใบสะระแหน่ญี่ปุ่น orange bitter ส้มแมนดาริน แล้วก็ citrus แล้วก็มีดอกมะลิด้วย ติ่งติ่งแต่ว่ากลิ่นเนี้ย คือเอสซื้อและเอสไม่ได้ลองเลย แต่ว่าอย่างที่บอกว่าชอบดีไซน์ ชอบขวดและกลิ่นคือดมแล้วก็แบบโหยใช่เลยแต่ว่าถ้าใช้และเอสไม่รู้เป็นไรเอสชอบปวดหัวอันเนี้ยก็เลยเห็นป่ะ ซื้อมาเป็นปีแล้วใช้ไปประมาณแบบไม่เยอะอะแต่เพราะมันใช้ไปทีหนึ่งมันก็ จริงๆใช้บ่อยนะ แต่ว่า มันมันมันค่อนข้างติดทนก็เลยใช้ไม่ค่อยเยอะดูดิ แทบแบบเหลือเต็มเลยอะแต่อันเนี้ยรู้สึกว่าแพงมาก เจ็ดแปดพันชอบ แต่ว่าต้องใช้อย่าง ระมัดระวังเพราะไม่งั้นจะปวดหัวนะ ขวดต่อไปเป็นแบรนด์ Chanel ละกัน เป็น Allure Homme Sport นะครับ อันนี้ก็เห็นไหมชอบไม่ชอบใช้เกือบหมดแล้วนะครับ ออกมาในปี สองพันสิบหก สี่ ปีนี้เองเขา re-edition ไอ Allure เนี่ยมันจะมีหลายตัวมาก แต่ตัวที่เอชอบก็คือ Homme Sport Cologne นะครับ มันจะ fresh fresh กลิ่นมะนาวมะนาวกับ white musk ก็มีความเป็นผู้ชายที่แบบ sport active วันไหนรู้สึกแบบ active active อยากจะแมนแมนหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้แมนมาก เป็นผู้ชายที่แบบว่า รักการขี่ม้าอะไรประมาณเนี้ย คือเป็นผู้ชายที่เล่นกีฬาไฮโซแบบเล่นกอล์ฟอะไรเงี้ย คือแบบจะเป็นผู้ชายดูดี ไฮโซ มันจะมีกลิ่น top note คือกลิ่นมะนาวเลยนะ ใช่ เป็นกลิ่นมะนาวแบบกลิ่น lime เลยนะ แล้วก็มี citrus แล้วก็มี white musk เป็น touch touch ติ่งติ่งไอไอ้น้ำหอมเนี่ยเป็นกลิ่นที่เอ็ดคิดอะไรไม่ออกก็จะใช้ก็เป็น one of my most favorite perfume in the collection นะครับ ต่อไปก็เป็นแบรนด์เดิมนะครับ Bleu de Chanel นะครับ ถ้าใครสังเกตเห็นคือเนี่ยใช้หมดแล้ว แต่ว่าซื้อขวดใหญ่มาเรียบร้อยแล้ว เพราะอันเนี้ยชอบมาก เป็นน้ำหอม กลิ่น woody ก็คือกลิ่นเปลือกไม้ ขวดเดียวในคอลเลคชันของเอ็ดเอ้ยมีสองขวด แต่ว่าขวดเนี้ยคือปกติเอ็ดอย่างที่บอกว่าเอ็ดไม่ชอบกลิ่นเปลือกไม้เนาะแต่ว่าอันเนี้ยซื้อมาเพราะว่า ไม่รู้เขาผสมยังไงอะมันหอมมากเลย ออกมาในปี สองพันสิบ นะครับ ก็จะมีลูกกระวาน มีขิง มี sandalwood มีเกรปฟรุต มี pepper แล้วก็มีติ่งของ patchouli นิดนึง ไม่น่าหรอกคือมันเป็น combination ที่แบบจริงๆอ่ะ เอ็ดไม่ชอบอันนี้เพราะอะไรรู้ป่ะ คนใช้เยอะ เวลาไปผับอะไรเงี้ย มีแต่คนใช้กลิ่นนี้แล้วแบบโคตรเซ็งเลย แต่ว่าแบบก็เข้าใจนะว่าทำไมมันถึง popular เพราะมันหอมจริงๆอ่ะ ขนาดเราไม่ชอบกลิ่นแบบแมนแมนกลิ่นแบบ sport sport เรายังแบบโอ้ชอบ คือใครผู้ชาย ผู้ชายใครใช้สิ่งนี้อยากจะโดนเขาโยดกระโดดเข้าไปงับมาแล้วฉีกเนื้อกินเลยอะ มันหอมมากจริงๆ หมดไปหกขวดแล้วมาที่ขวดสุดท้ายกันเลยนะครับ อันเนี้ยจริงๆอ่ะตอนนี้ก็ไม่ได้ค่อยชอบเท่าไหร่แล้วล่ะ แต่ว่าความทรงจำก็คือสมัยนั้นอยู่ม ห้าม หกมั้งก็ยังไม่มีรายได้นะครับ ขอเงินคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาจากครอบครัวที่ฐานะปานปานกลางเนาะเขาก็จะบอกแม่คะซื้อน้ำหอม Clinique ขวดละ สองพัน ให้หน่อยได้ไหมคะ ก็จะโดนตบนะคะ ก็ไปซื้อ Twelve Plus ใช้นะคะ ตามนั้นก็เราก็เอาค่าขนมเนี่ย เจียดแล้วก็ไปซื้อ ตามร้านเนาะที่เขาหิ้วมาขายเหมือนร้าน หนีภาษีอะไปซื้อเคาน์เตอร์ไม่ได้ด้วยเพราะสมัยสมัยก่อนอะราคาน้ำหอมเคาน์เตอร์อย่างเงี้ยแพงมากโปรโมชั่นโปรโมชั่นก็ไม่ค่อยมีแล้วก็ต้องไปตามร้านหิ้วเนาะ แล้วเรารู้สึกว่าเออมันเป็นน้ำหอมผู้ชายกลิ่นสปอร์ตขวดแรกก็คือ Clinique Happy for Men นะครับ รุ่นนี้ผลิตมานานมากปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะครับ ก็จะมีความเป็นสปอร์ต มีความเป็น citrus มีความเป็นส้ม มีความเป็นเลมอน มีผสม freesia jasmine แล้วก็ rose มี sandalwood มี musk ด้วย คือเออ combination มันดีอะไม่น่าเชื่อว่าปกว่าแบบ ปกติเอ็ดไม่ชอบแบรนด์น้ำหอม ที่เป็นฝั่งที่มาจากอเมริกาเลยเนาะเพราะรู้สึกว่า คนอเมริกัน taste ไม่ดีแรงมาก <laughs> หอม จริงๆ อันเนี้ยกลิ่นเนี้ยหลุดไปแล้วล่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นน้ำหอมขวดแรกที่เราเก็บเงินซื้อเนาะ เพราะฉะนั้นมันก็จะจะอยู่ในคอลเลกชันเราต่อไป คือถ้าหมดก็จะซื้อใช้จำไม่ได้แล้วว่ากี่ขวดที่เท่าไหร่แล้ว ก็คือถ้าหมดก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่า จะชอบใช้อันเนี้ยตอนซัมเมอร์นะครับ ก็หมดไปแล้วกับ top เจ็ด ขวดน้ำหอมนะครับ ที่ถ้าหมดแล้วเอกก็จะซื้อต่อไปถ้าเขายังผลิตอยู่นะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้และความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามดูช่อง Eddy Voyage สามหกห้า นะครับ ก็ take care นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เอ็ดด้วย มีคำถามอะไร เมนมาตอบทุกเมนนะครับ เพราะว่างมากครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย have a nice day bye.